นี่คือข่าวที่ทำให้แฟน Samsung ต้องตั้งคำถามกันแน่ ๆ ว่า Galaxy S26 Ultra จะก้าวหน้ากว่ารุ่นก่อนๆจริงหรือไม่ เพราะมีรายงานล่าสุดบอกว่าการชาร์จเร็วยังคงอยู่ที่ 45W เท่าเดิม และกล้องเทเลโฟโต้ที่หลายคนรอคอยอาจไม่ได้รับการอัปเกรดด้วย และนี่แหละจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป ข่าวลือรอบล่าสุดเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Ultra มือถือเรือธงรุ่นต่อไปจาก Samsung ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนมกราคม 2026 ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องระบบชาร์จแบตเตอรี่ที่ก่อนหน้านี้ มีข่าวลือว่าอาจเพิ่มความเร็วเป็นมากกว่า 60W แต่จากข้อมูลล่าสุดที่ได้รับจากศูนย์รับรองคุณภาพในจีนกลับบอกว่า Galaxy S26 Ultra จะยังใช้ระบบชาร์จไวแบบมีสายที่ 45W เท่าเดิมแถมยังมีข่าวลือว่ากล้องเทเลโฟโต้ 3 เท่าอาจถูกปรับลดสเปคลงด้วยทั้งหมดนี้ทำให้แฟนๆ บางกลุ่มเริ่มกังวลว่ารุ่นใหม่นี้อาจจะเป็นเพียงการอัปเดตเล็กๆ เพื่อรักษารอบการเปิดตัวประจำปีมากกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ ถ้าคุณกำลังคิดจะรอ Galaxy S26 Ultra ก็ต้องคิดหนักอีกนิด เพราะตอนนี้ Galaxy S25 Ultra รุ่นปัจจุบันก็ลดราคาลงแล้วเริ่มต้นที่ 39,900 บาท ใครอยากได้เครื่องแรงทันที อาจจะลองดูตัวนี้ก่อนก็ไม่เสียหาย ตามข้อมูลจากเอกสารรับรองของ China Quality Certification Center พบว่า Galaxy S26 Ultra จะรองรับการชาร์จเร็วผ่านสายแบบ 45W รองรับ 10V 4 5A หรือ 15V 3A ซึ่งนั่นเหมือนกับที่ Galaxy S25 Ultra ใช้ และข่าวลือเรื่องการเพิ่มเป็น 60W ก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆ โดยปกติมือถือ Samsung รุ่นที่ขายในจีนมักจะมีสเปคสูงสุด ดังนั้นจึงคาดว่ารุ่นที่จะขายทั่วโลกก็จะยังใช้สเปคนี้ส่วนมือถือในตระกูลเดียวกันอย่าง Galaxy S26 Pro และ S26 Edge อาจยังคงใช้การชาร์จที่ 25W เหมือนเดิม ถ้านำไปเทียบกับมือถือเรือธงจากจีนเช่น Xiaomi vivo OPPO หรือ OnePlus ที่รองรับการชาร์จเร็วกว่าถึง 100W หรือมากกว่าการที่ Samsung ยังยึดติดกับ 45W แบบนี้อาจทำให้แฟนๆ รู้สึกผิดหวังไม่น้อยแถม iPhone 17 Pro เองก็ยังรองรับการชาร์จ 40W ซึ่งใกล้เคียงกับ Galaxy S26 Ultra มากขึ้นทุกที แต่ทาง Samsung ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับการรักษาสุขภาพแบตเตอรี่ และความปลอดภัยเป็นหลักรวมถึงความจุแบตเตอรี่ที่คาดว่าจะยังคงอยู่ที่ 5,000 mAh เท่าเดิม ก็ส่งผลให้เวลาในการชาร์จไม่น่าจะเปลี่ยนจากรุ่นก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ด้านกล้องที่หลายคนรอคอยดูเหมือนว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ตามที่หวังเช่นกันโดยข้อมูลจากแหล่งข่าว iUniverse ระบุว่า Galaxy S26 Ultra อาจใช้กล้องเทเลโฟโต้ 3 เท่าความละเอียด 12 MP ที่ครอบใช้งานจริงประมาณ 10 MP ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ขนาดเศษ1ส่วน3 94 นิ้ว และพิกเซลขนาด 1.0 ไมโครเมตร เล็กกว่ากล้องเทเลโฟโต้ 3 เท่าของ Galaxy S25 Ultra ที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX754 ขนาดเศษ1ส่วน3 52 นิ้วกับพิกเซล 1.12 ไมโครเมตร ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการถ่ายภาพ โดยเฉพาะในที่แสงน้อยอาจลดลงเหมือนกับว่า Samsung ยอมลดสเปคกล้องเพื่อประหยัดต้นทุนหรือเพราะข้อจำกัดทางเทคนิค กล้องตัวหลักยังคงเป็น 200 MP และกล้อง ultra wide 50 MP ที่ไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่กล้อง Periscope 5 เท่าความละเอียด 50 MP เซ็นเซอร์ขนาดเศษ1ส่วน2 52 นิ้วก็ยังคงสเปคเดิมเหมือนเดิม ซึ่งแม้จะยังแข็งแรงในด้านกล้อง แต่ก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งจากจีน และแม้แต่ iPhone 17 Pro เริ่มมีการอัปเกรดกล้องที่น่าสนใจทั้ง